พระแม่มาติกาแผลงศรนัดหนุ่มนอกวงการโปรไฟล์เริ่ดให้แจ็คกี้แล้ว ขึ้นแท่นยกพวงมาลัยไปฝากเนื้อฝากตัวกันเลยแหละค่ะสำหรับนางเอกอารมณ์ดีแจ็คกี้ชาเคอลีนที่ก่อนหน้านี้ได้โพสต์ภาพขอพึ่งบารมีพระแม่บีมาติกาหลังเป็นแม่สื่อให้กับคู่แก้มบุ๋มพีทจนได้วิวากันล่าสุดบีมาติกาได้เผยในรายการคุยแซ่บโชว์ถึงที่มาที่ไปฉายาพระแม่มาติกานั้นมาจากเป็นแม่สื่อให้กับหลายๆคู่เลยมีเพจหนึ่งตั้งว่าพระแม่บีมาติกาขึ้นมาทุกวันนี้หนูยังงงๆอยู่เลยว่าอ้าวทุกวันนี้เป็นพระแม่แล้วหรอ บียังบอกอีกด้วยว่าวันนั้นน้องแจ็คกี้มาหาที่บ้านมีรุ่นพี่ที่สนิทกันบอกว่าหาตัวจบให้แจ็คกี้หน่อยตอนนี้กำลังทำ research หนุ่มๆให้แจ็คกี้อยู่เดี๋ยวรอแจ็คกี้ว่างจะนัดหนุ่มคนหนึ่งให้เป็นคนนอกวงการเอาไว้เป็นความลับก่อนถ้า work เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังถ้าไม่ work ก็หาใหม่ให้น้องด้านสาวแก้มบุ๋มกล่าวเสริมด้วยว่าหนูรู้แล้วด้วยโปรไฟล์ดีด้วยก็ให้เขาไปเจอกันก่อน